นั่นไงนั่นไง สูงอุ้ยไม่ติด ลงหว่านปลาดีกว่า อุ้ย อะไร โอ้โหปลากระสง โอ้ ไอตัวนี้ละมั้งกัดเหยื่อผมนี่ไม่ได้สักที <laughs> โอ้ปลากระสงอ้วนๆเลย เป็นช่องๆหลืบๆนี้น่าจะตามออกมาซัดโบ๊ะเลยนะ นั่นไง นั่นไงอยู่ซะด้วย โชว์เลยกัดของผมตรงนี้แหละ อุ้ยไม่ถึงฝั่งถ้าถึงโดนเลยเนี่ยลุงผมให้ปลาตัวนี้
อ๋อไม่เอา
ไม่เอาครับผมมาถ่ายคลิปเฉยๆจับแน่นๆนะ ได้คลิปก็พอใจแล้วผม
ขอบคุณมากครับ
ครับผม นั่นไง นั่นไงโดนอีกตัวหนึ่งแล้ว มาเอาละครับก็ขอกราบสวัสดีนะฮะเพื่อนๆนักตกปลาทุกคนทุกท่านนะ ยามบ่ายๆคล้อยๆนะฮะเย็นๆมาวันนี้ผมก็จะมานี่นะฮะ ออกหมาย Street Fishing นะฮะ ผมบอกเลย รอบนี้เป็นรอบที่สอง จากเมื่อเช้านะผมบอกเลยเมื่อเช้าผมพลาดไปอย่างแรงเลยนะ เมื่อเช้าไมค์เสียนะทุกคน กลับไปเช็ควิดีโอเมื่อช่วงเที่ยงนะฮะโอ้โหใช้ไม่ได้เลย บอกเลยครับผมต้องกลับมาถ่ายใหม่แล้วแล้วหมายโคตรไกลเลย มา หลังจากเมื่อเช้านะทุกคนน้ำลดลงไปเยอะมากนะแทบจะแห้งแล้ว ไม่รู้ว่าจะมีตัวให้หาหรือเปล่า แต่ยังไงในน้ำก็ต้องมีปลาไป เตรียมเตรียมอุปกรณ์ลุยกันเลยดีกว่านะแก้มือเมื่อช่วงเช้าไว้ได้นะ เรามาหาปลาช่อนปลาชะโดโทฟี่ หมาย Street Fishing นะฮะ ให้ได้ ไป เตรียมอุปกรณ์นะฮะเดี๋ยวมันจะค่ำ บอกเลยนะ จาก สามโมงกว่าไปถึงหกโมงนี่เร็วมากเลยนะ เราต้องรีบลงมือนะ มาทุกคน ตอนนี้เราต้องมาเริ่มทำการถ่ายทำกันใหม่นะทุกคน โอ้โหแล้วน้ำแบบแห้งแล้วอ่ะ ฉันหาตัวได้ไหมเนี่ย ดูครับทุกคนน้ำแห้งมากเลยเราต้องหา มุมหรือเหลี่ยมที่มีผัก อยู่ติดติดน้ำนะฮะ เดี๋ยวทำการตีผ่านลากดู น่าจะมีตัวซ่อนอยู่ข้างใน นั่นไงนั่นไง สูงเอ้ยไม่ติด โอ้โห อะไรวะ โอ้โหไม่ติด โอ้โหน่าจะมีไซส์นะทุกคนโอ้โหน้ำขุ่นชิบหายเลย อะไรเนี่ย ทำไมทำไม โห เสียจังหวะเลย เอ้าอะไร อะไร อะตัวแรกหลุดไปก็ถือว่า ปล่อยก่อน เดินไปเรื่อยๆนะ เดินมาเจอหมายสวยๆอีกหนึ่งหมายนะฮะ เดี๋ยวลองโซโล่ดู โอ้รอยเท้านี่ย่ำเต็มเลย อ่ามันต้องมีตัวสินั่นไง ที่ไปก็ตัวแรกตกใจตื่นเยอะออกไปก่อนเลยนะฮะ เนี่ยเมื่อช่วงเช้าที่ผมได้ปลาเนี่ยน้ำอยู่ข้างบนนู้นเลยนะ น้ำลงเร็วมากเลยนะแล้วก็มีแนวโน้มว่าจะลงต่อไปเรื่อยๆนะ ไม่รู้จะขึ้นตอนกี่โมงนะทุกคน โอ้โห เฮ้ยไปทำให้ปลาตกใจ โอ้ยมีปลาตัวใหญ่นอนอยู่ในหลุมนะฮะ โอ้โหปลาตกใจตื่นออกไปเลย โอ้โหปลาขี้ระแวงมาก เฮ้ยมาเว้ยมาเว้ยมีไซส์เว้ยเฮ้ย มีไซส์ครับทุกคนตัวนี้ ย้ำเลย นั่นไง เรียบร้อย ย้ำสายมาเอ้ย เฮ้ยอะไรวะ อะไร เฮ้ยทำไมว่าว โอ้โห เอาหางเจลลี่เราไปกินตัวที่สองแล้ว โอ้ โหว่าวอีกแล้ว โอ้โหเสียดายเลย เอ้านั่นไงนั่นไงนั่นไง ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ตีย้ำไม่ไหม ตีออกมาห่างหน่อยก็ไม่ไม่ออกมาเลยนะ ต้องตีเข้าไปให้ถึงที่เลยนะ นั่นไง มีตามมาซ้ำด้วย มามาเริ่มมีอารมณ์แล้ว นี่ละไม้นี้ เนียนๆ รออยู่ใช่ไหม ได้เดี๋ยวเสิร์ฟให้ถึงที่ เฮ้ยผิดตำแหน่งไปนิดนึง อันนี้มันน่าโดน นั่นไงมีตัว เตรียมตัวย้ำ อ่ามีตัวตาม ย้ำต่อไปนะ มีตัวตามแล้วก็ต้องย้ำต่อไป โอ้ยตื่น ตื่นสายเหรอ ตื่นอะไรอ่ะ โอ้ปลาที่นี่ขี้ระแวงมากเลยนะต้องระวัง บอกเลย นั่นไงเห็นแค่สายก็ตื่นได้ส่งก่อน ส่งก่อน ยังโอ้ยไม่อยู่อีกแล้ว เฮ้ย โอ้โหแล้วเหยื่ออยู่สภาพเดิมเลยนะฮะ อะไร อะไร ไม่เข้าใจ สี่ตัว แล้วเหยื่อแม่งอยู่สภาพเดิมเลย โอ้โหแล้วกัดเต็มคำแล้วนะดูเมื่อกี้ <coughs> อะไรวะ อะไรวะ เดี๋ยวดูใหม่ยังอยู่เปล่า นั่นไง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  ยังตามออกมาอยู่นะ ยัดเข้าไป ที่เดิม ยังยังยังไล่อยู่ยังไล่อยู่ ยัดเข้าไปแม่นแม่น หายไปเลย หนูลุงหว่านปลาดีกว่า อุ้ย ปลาอะไร โอ้โหปลากระสง
สอง
โอ้ ไอตัวนี้ละมั้งกัดเหยื่อผมนี่ไม่ได้สักที
อ่า
<laughs> โอ้ปลากระสงอ้วนๆเลย
มีไข่
โอ้ได้ปลาขาวปลาสร้อยด้วย
อืม แล้วก็นอน
ไม่ได้เลยครับโอ้ไม่หมานเลยวันนี้ กลับแล้ว ครับผม เป็นช่องๆหลืบๆอย่างนี้น่าจะตามออกมาซัดโบ๊ะเลยนะ นั่นไง นั่นไงอยู่ซะด้วยเฮ้ยใสสวย ปลาอะไร เฮ้ยปลาช่อน ปลาช่อนปลาช่อนไอ้ชอ เฮ้ย yes ปลาช่อนใสสวยตัวแรก โอ้โหห้าโมงพอดีเป๊ะเลยนะทุกคนดู ห้าโมงพอดีเลย บอกแล้วนะรูสวยๆอย่างนี้มีตัวมันต้องออกมาซัดโบ๊ะแน่นอน ไม่พลาดจริงๆนะ หลังจากวัดหลุดไปสี่ตัวเน้นๆนะ ในที่สุดเราก็ได้ขึ้นมานะปลาช่อน หมายสตรีท ไซส์งามๆ เดี๋ยวตัวนี้ขอถ่ายรูปเก็บไว้เป็นที่ระลึกหน่อยแล้วกันนะฮะ โอ้ยากลำบากเหลือเกินวันนี้ ไปเมื่อกี้ผมเจอลุงหว่านแหอยู่นะฮะเดี๋ยวเอาปลาตัวนี้มาให้ลุงแกดีกว่า อ่า เปิดอยู่ไหน อืม รอดแห้วแล้วเรา ลุงครับ นี่ปลาช่อนเอาเปล่า
อ้าวของใส่
โชว์เลยกัดของผมตรงนี้แหละ อุ้ยไม่ถึงฝั่งถ้าถึงโดนเลยเนี่ย
เออนั่นแหละมันเก่งนั่นแหละ
นั่นแหละ มันกัดของผมหลุดตรงนี้สองทีเนี่ยอ่ะลุงผมให้ปลาตัวนี้
อ่าไม่เอา
ไม่เอาครับผมมาถ่ายคลิปเฉยๆจับแน่นๆนะ
อืม
ได้คลิปก็พอใจแล้วผม
ขอบคุณมากครับ
ครับผม ถ้าผมตกแถวบ้านผมเอาอยู่ อันนี้ผมมาห่างมาไกลบ้าน ไม่ได้เอา
ไปเพื่อ
ครับผม
ขึ้นไปเลยหัว
ใช่มันกัดของผมตรงนี้แหละ น่าจะตัวเท่าๆนี้แหละไม่ติดสักที
อืมขึ้น
ใช่
ตอนตรงเย็นที่
ถ้าหวานถึงฝั่ง
ไม่ครอบ หัวบานไม่ครอบมันอยู่ตรงหัวหัวยาก
ใช่โอ้ถ้าครอบถึงฝั่งเมื่อกี้นี่โดนเลยนะ โอ้ยไม้ โต ไปเดี๋ยวผมไปตกปลาต่อนะลุง <laughs> พอดีนะลุงแกจะได้กับข้าวพอดี เดี๋ยวเราก็ไปทำหน้าที่ทำภารกิจของเราต่อนะ ตัวเดียวก็เสียวได้แต่เรายังไม่พอใจนะ เราต้องขอเพิ่มอีก ไอ้ยา การคอ การคอกำลังหมานนะขอใช้ก้านคอ แล้วก็เจลลี่สีดำ ก้านคอกับเจลลี่นะฮะ อ่ะเจลลี่ตัวนี้มีแนวแล้วจะได้ไม่ต้องยัดให้เสียเวลา พอเกี่ยวเจลลี่แล้วลุยกันเลยดีกว่า นี่เงียบดีจริงๆ เงียบสนิทเลย นั่นไง นั่นไง โดนอีกตัวหนึ่งแล้ว ไอ้ป๊อก ขึ้นมา เฮ้ยอย่า อย่าลงน้ำ อย่าลงน้ำ ไอ้สัส โอ้โห กัดโคตรดุเลยนะ เอ๊ะ ตัวที่สองของเย็นนี้นะฮะ หลังจากกัดไป ตัวนี้ก็กัดไปเป็นตัวที่หกนะที่กัด ก็ไซส์ประมาณนี้นะฮะ ซะส่วนใหญ่นะ โอเค วันนี้ก็ได้ตัว รอดแล้วเราวันนี้ เอ้ย อย่าดิ้น อย่าดิ้น ไป ขอบคุณมากที่มา ไป โอ้กัดโคตรแรงนะปลาช่อนคลองนี้ ถ้าได้กัดแล้วกัดแรงมาก มาครับทุกคน ตอนนี้ก็ไม่มีหมายแล้ว หมดหมายแล้วนะ ตอนนี้ก็ เวลาตอนนี้ก็ห้าโมงครึ่งนะทุกคน ไม่มีหมายให้ตีแล้ว วันนี้ก็ยังถือว่าทำผลงานออกมาได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะ เพราะว่าเป็นครั้งแรกนะ ที่ออกมาตะลุยหมาย Street Fishing แนวนี้นะทุกคน บอกเลยก็ยากเหมือนกัน เนื่องด้วยไม่เคยด้วยนะฮะ เพราะว่าลักษณะของการอ่านหมายนี่ค่อนข้างที่ที่จะแตกต่างจากหมายของข้างทางนะทุกคน ไป อย่างน้อยวันนี้เราก็พอได้ผลงานนะ ก็พอมีปลากัดให้เห็นบ้างนะทุกคน เดี๋ยวคลิปวิดีโอหน้านะ อาจจะได้มาแก้มือใหม่ที่หมายนี้แหละ ขอไปศึกษาข้อมูลให้แน่นๆก่อน ไปสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็ฝากผลงานไปด้วย สำหรับคลิปนี้นะ หากมีคนถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับผม